ข่าวต่อไปครับท่านผู้ชมครับข่าวนี้ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือน ผู้ปกครองนะครับในเรื่องของเด็กที่ ซุกซน
ครับ
อันนี้เด็กสวมแหวน บีบนิ้ว ปวดทนไม่ไหว
ครับ
ถอดไม่ออกด้วย
ที่ อำเภอไชโยครับ นะครับหลังจากที่ กู้ภัยรับแจ้งนะว่ามีเด็ก คนหนึ่งนะครับสวมแหวนไปตอน หัวค่ำแล้วปรากฏว่าตอนดึกเนี่ย ปวดบวมทนไม่ไหว
ครับ
นะครับก็พยายามที่จะให้พ่อแม่ดึงออกแต่ว่า มันก็ไม่ออก ทำไงก็ไม่ออกนี่ฮะลองแล้วครับเอาครีมตัดก็ไม่ออก นะครับ ชื่อเด็กชายสุรชัยศรีหาวงศ์ครับอายุ11ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4โรงเรียนวัดนางเล่วครับ อำเภอไชโยนะฮะ จากการสอบสวนคุณพ่อนะครับ คุณสมเกียรติเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อตอนเช้าเนี่ยพาลูกชายไป เที่ยวจังหวัดกาญมาครับคุณโชค
ครับ
ก็ลูกชายก็ขอตังค์มา20 บาทมันจะไปซื้อแหวนมาสวมใส่ นี่ครับ เด็กฮะพอกลับมาถึงบ้านเธอได้ของใหม่ก็เลยจัดการใส่แหวนซะเลย
ครับ ผมบอกว่าพอใส่ นิ้วนาง นะครับก็เปลี่ยนมาสวมที่นิ้วนางนะครับทำให้วงแหวนนั้นบีบนิ้ว
ครับ
จนเกิดอาการบวม
ครับ
คือ
ถ้าปกติก็คับอยู่แล้วพอบวมก็ยิ่งเอาไม่ออกเลยคราวนี้
ครับ คงจะใส่อีกนิ้วหนึ่งหลวมแล้วมาใส่อีกนิ้วหนึ่ง
ครับ
นะครับตอนนี้เอาออกไม่ได้ ไปอั้นเลือด
ทีแรกผมคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆอันนี้ผมไปเองฮะที่ชัยโยนะครับผมไปแต่3 ทุ่ม
ครับ
5 ทุ่มก็ยังไม่เสร็จนะฮะ กู้ภัยงัดเอาเครื่องมือระดมเครื่องมือทุกวิถีทางครับ
โอ้โหเสียว
ครีมตัดเหล็กก็เอาไม่ออกนะครับดูครับ ไม่รู้ว่า
แหวนพวกนี้จะ
ทำด้วยอะไร20 บาทเลยไม่โชคแต่มันแข็งมาก
เป็นเหมือนเหล็ก กลึงขาวนะครับผมเคยเห็นนะ
เนี่ย
แหวนพวกนี้จะแข็งมาก
กู้ภัยพยายามเอาครีมตัดก็ไม่ได้นะครับ
เป็นเหล็กแข็งนะเหล็กกลึง
ครับ
กลึงแล้วก็จะมีรู้สึกจะมีเป็นทองเหลืองหมุนได้ด้วยนะ
ครับ
ผมเคยเห็นลักษณะแหวนอย่างนี้
เมื่อตัดเหล็กก็ไม่ออกอันนี้เอากรรไกรตัดเหล็ก ก็ไม่ได้
แล้วทำไงครับเนี่ยออกกัน
นะครับตัดสินใจครับต้องใช้เขาเรียกอะไรอ่ะ
โอ้ หินเจีย
หินเจียนะครับใช้หินเจียเลย
โอ้โหเสียวเสียวเสียว
นะครับ
นี่แหละครับ คุณพ่อคุณแม่ที่มี ลูกๆและหลานที่ซนๆกันสักนิดหนึ่งระวังกันนิดหนึ่งในเรื่องของแหวนนี่อันตรายนะครับ
ครับ นี่ฮะนี่ครับ
บางที มีเอาหินเจียโอ้โห
ต้องเห็นเจียฮะ
ถ้าพลาดไปเป็นไงคุณ
กู้ภัยเขาเก่งเขาเอาแผ่นพลาสติก สอดไว้ใต้แหวนฮะดูฮะ
safety กันอย่างเต็มที่
เก่งครับกู้ภัย
แล้วก็น้ำ โอ้ลุงคิดดูเวลาเจียมันร้อนนะคุณ
ครับต้องเอาน้ำหล่ออยู่ต่อเวลาครับไม่งั้นจะร้อนมากนะครับ
โอ้ย
นี่ครับนายกสมาคมกู้ภัย VR กู้ภัยครับมนเทียนครับเป็นคนตัดสินใจเจียด้วยตัวเองครับ
กู้ภัย นี่นายกมนเทียนเลย
ใช่ครับมนเทียนเจียเองเลย
ฝีมือ
ครับ
แล้วต้องเอาน้ำฉีดไว้
ครับมันร้อนฮะร้อนมาก
อันนี้นะครับ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็
นี่ครับ
โอ้โหตาย
เป็นสองชั้นนะพี่โชคแหวนสองชั้น
ใช่ไงมันจะหมุนได้ไงฮะที่อย่างที่ผมบอก
ครับ
ทองเหลืองมันจะมีแบบเป็นสีทองแล้วก็สีขาว
ครับ
ตรงกึ่งกลางน่าจะหมุนได้รอบ
ครับ
และเหล็กนี่แข็งมากครับ
แต่นี่ ยิ้มออกนะ
เมื่องานก็มีขายงานกวนอูเราเคยมีมาขาย
ครับ อ๋อ เนี่ยครับลองมาทุกสิ่งทางไม่ได้จริงๆฮะ
อันนี้ มันสวยมันแปลกไง
ครับ
แล้วก็ดูไม่แพง อันนี้ก็ฝากผู้ปกครองเลยนะครับ ดูแลกันอย่างใกล้ชิด